วันนี้จะเรียนอะไรเนี่ย
เฮ้ยหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
อ้าว
นักเรียนเตรียมตัวทำความเคารพ
สวัสด
สวัสดีครับ
ีค่ะ
อ่าสวัสดีครับนักเรียน
อ่า
คุณครูชื่อว่าคุณครูณัฐพลสวนทรัพย์ มีชื่อเรียกว่าคุณครูบีท
คุณครูอารมณ์ดีจัง
อ่า อารมณ์ดีเพราะว่าคุณครูสอนดนตรีไงก็
พีมา
ครูไม่ได้ดูดม้ามาเหรอ
บีทแบบเป็นเมโลดี้เมโลดี้เสียงต่ำเสียงสูง
ครูพีมา
อ่าเจ้ยไม่ใช่
<laughs>
อ่าก็ วันนี้ ครูจะมาสอน เรื่องอะไรรู้ไหม
เรื่องเดิม
ไม่รู้
ไม่รู้
อ่าอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้
อ่าไม่อยากไม่มาหรอกค่ะ
อ่าโอเคครูจะมาสอนเรื่องลักษณะของเครื่องดนตรี
ๆเอาไม่ใช่ชั่วโมงเกษตรอ่ะ
ในชีวิตประจำวัน โดยวันนี้ที่ครูจะมาพูดครูจะมาพูดถึง เครื่องดนตรีสากลไม่ใช่เครื่องดนตรีไทย
อ่า
อ่า
ต้องย้ำไปก่อนเลย
เพื่อจะให้นักเรียนรู้กัน
<laughs> ดัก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 
ไม่อยากไม่อยากรู้ชื่อ
อ่าในลองแนะนำแนะนำตัวกันก่อนละกันว่า ชื่ออะไรกันบ้างอ่าครับเริ่มจาก
อ่า
ไอ้ไอ้ สุเทพเนี่ย
อ่า
อ่า
อ่านไทยครับ
ชื่ออะไรครับ
อ่านไทยครับ
อ๋อครับผม
ครับไทย
ชื่อบุญตันค่ะ
บุญตาลน่ารัก ชื่ออะไรครับ
อึ้ง
ผมอึ้งตั้งแต่ไออาจารย์อึ้งตั้งแต่อาจารย์เดินเข้ามาเห็นนักเรียน
บึง
ชื่อบุญทิ้งค่ะ
อ๋อครับ
ส่วนใหญ่ชื่อนี้จะโดนทิ้ง
อ่าเน่เล่นเกมชื่ออะไรครับ
สมเจตค่ะ
โอเค
ครูเขาเป็นกระเทย
เป็นกระเทยเหรอกันเลยไม่ใช่
เป็นใบเป็นใบ
อ่า เรื่องที่อาจารย์พูดวันนี้ก็คือเรื่องลักษณะของเครื่องดนตรีสากล อ่าพวกเราเข้าใจคำว่าลักษณะเครื่องดนตรีหรือเปล่าครับลักษณะคืออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
รูปแบบรูปประพันธ์
อ่า
ครูขอขอคำถามใหม่
ลักษณะ คำว่าลักษณะไหนทุกคนลองให้ คำนิยามคำว่าลักษณะกันมาหน่อย
รูปร่าง
อ่าใช่
มันคนละแหละ
เอาใครคิดอะไรได้เพิ่มจากนี้อีกบ้างครับ
รูปแบบ
รูปแบบอ่าอ่าก็ได้ได้รูปร่างรูปแบบ
รูปภาพไหม
ลักษณะอ้วน
อ่าใช่คือ ครูจะบอกว่าทุกๆอย่าง บนโลกใบนี้มันจะมีลักษณะทุกอย่าง
Everything Jingle Bell
อ่าใช่ อย่างเช่นคนเรา คนเราก็จะมีลักษณะ เห็นป่ะแบบคนนี้ลักษณะสูงผอม
เตี้ย
เตี้ยจะเข้าอาจารย์อย่า ดำอะไรอย่างนี้มันเป็นรูปลักษณะ หรือว่าพวกสิ่งของก็จะมีลักษณะ อ่าสิ่งของทุกอย่างพวกเครื่องใช้เครื่องอะไรลักษณะหมด สิ่งแรกที่เราจะรู้สึกได้ว่าอันนี้มันคืออะไรเราต้องเห็น ลักษณะรูปร่างมันก่อน พอเรารู้ว่าเออมันนี้มันคืออะไรแล้วสิ่งเราก็จะจำได้แล้วสมองก็จะประมวลผลออกมาอ่า เขาเรื่องอะไรกันเอาออกไปนอกโลกแล้ว <laughs> ก็ลักษณะของเครื่องดนตรี ที่จะพูดว่าวันนี้ก็อาจารย์ยกตัวอย่างมาสัก
เฟซบุ๊กชื่ออะไรนะ
ประมาณสัก สี่เครื่องดนตรีที่ใช้กัน โดยแบบ แพร่หลายแล้วก็ตอนนี้คือใช้กันมาก เพราะว่าเป็นที่นิยมในอ่าวัยรุ่นแล้วก็แบบ อ่าพวกเพลงที่เราฟังกันตลาดเลย
สากลโทรโลกเป็นการใช้
อ่ะครับผมก็จะมี เพลงก็อ่ะเอาเลยแล้วกัน อืมมาละอ่ะโอเค
เมื่อกี้โหลดอยู่ครับ
อ่ะจะมีสี่อย่างนี้ ที่อาจารย์จะบอก
ลักษณะมันคุ้นๆเหมือนกัน
ลักษณะรูปร่างตามนี้เลย
ใช่
อันแรก
สลับตำแหน่ง
เรียก เรียกว่า กีตาร์โปร่ง
ฮะ
อ่า
กีตาร์โปร่ง
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
อ่าครับ อาจารย์จะอธิบายให้ฟังว่ากีตาร์โปร่ง
ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรครับ
ภาษาอังกฤษกีตาร์โปร่งอ๋อไม่ใช่ชื่ออะไรอะอะคูสติกอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋ออะคูสติก folk เขาเรียก
อ๋ออะคูสติก
folk folk guitar เป็นกีตาร์ folk แต่ที่อะคูสติกเราจะมาเรียกว่า
แล้วแล้วเรียกเรียกว่า folk guitar หรือว่ากีตาร์โฟล์ก
ก็
มัน
folk guitar
แล้ว
ใช่ครับเรียกว่า folk guitar เพราะว่าอังกฤษจะเอาอันนั้นขึ้นมาก่อน
แล้วโฟล์กส
แล้ว
หรือเปล่า
วาเกนนี่เป็นยังไง
เอาจะไปขึ้นรถ
แล้วถ้า
เฮ้ย
แล้วถ้าแล้วถ้าฟลามิงโก้กีตาร์
ฟลามิงโก้กีตาร์เป็นกีตาร์สเปนจะเป็นคล้ายๆกีตาร์คลาสสิก
อ่า
อ่า เราจะใช้แค่นิ้ว
แล้วแล้วกีตาร์คลาสสิกเป็นยังไง
กีตาร์คลาสสิกจะ
ใช้นิ้วเหมือนกันไหม
เอาครับผม คือ จะไม่มีในนี้นะครับ คือมันจะลึกผมเห็นว่าพวก
นอกเรื่องให้หน่อยแล้วกันเป็นวิทยาทาน
อ่าโอเค เห็นพวกนักเรียนนี่ปสามอาจารย์เลยยังไม่อยากให้รู้อะไรมาก เพราะที่ดูดูรู้มากทุกคน <laughs> ก็เลยเออแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวจะรู้เยอะกว่านี้นะ ก็อ่ะ มาฟังอันดับแรกก่อนกีตาร์โปร่ง กีตาร์โปร่ง เนี่ยรูปทรงจะเป็นลำตัวที่โปร่ง มีสายขึงอ่า
อ้วนๆด้วย
โปร่งนี่คือเพื่อให้ เสียงมันกังวานไปในตัว
มันทำจากอะไรอะคะ
ทำจากไม้ ไม้มีหลายชนิด
ไม้ช้างฉับ
จะ อ่าโอเค ยังไงดีอ่ะใช้ไม้หลายชนิดแล้วก็จะมี สายสายก็จะใช้เส้นอ่าเส้นอะไรเส้นลวดเส้นเหล็กอ่าประมาณนี้อาจารย์ก็ไม่ค่อยนั่นอ่ะ
เส้นเอ็นได้ไหม
เส้นเอ็นจะเป็นกีตาร์คลาสสิกครับ ที่อาจารย์พูดแล้วก็
อ๋อ
กีตาร์โปร่งอ่ะส่วนใหญ่ที่เขาเล่นกันอ่ะเขาก็ใช้เอาไว้ตีคอร์ด ก็คือตีคอร์ดไม่ก็เอาไว้เกา
คันเหรอ
ไม่ไม่ใช่ โอเค ก็ เพื่อแบบเล่นแบบ เป็นรองพื้นของเพลงอะครับ
แล้วเวลาใส่สายมันก็จะเล่นได้เลย
อ่าครับผมก็ใส่สายปกติก็เหมือนที่บอกว่า
เล่นเสร็จนี่ได้ล้านนึงอะ
ที่อาจารย์คนอื่นเคยแนะนำว่าสายเวลาเราดูว่า
เล่นเสร็จนี่ได้เขาได้
จากเนี่ยสายล่างสายหนึ่งอุ้ยน้ำลาย
เล่นนี่โอ้ได้ล้าน
อ่ะสายหนึ่งข้างล่างสุดสายสองไล่ขึ้นมากีตาร์โปร่งจะมีหกสาย
โอ้เล่นในในไลน์แชร์โอแต่ เพื่อนสิบกว่าคน
เป็นมาตรฐานแต่จริงๆมันก็มีหลายแบบ
ส่งได้แป๊บเดียวหมดแล้ว
คืออ่ะอาจารย์เพิ่มมาให้หน่อยละกันว่าสายหนึ่งเนี้ยเสียงจะเป็นเสียงอะไรรู้ไหม รู้กันไหมครับ
เสียงโด
E
เสียง E อ่ะ E เป็นของโน้ตสากลใช่ไหมแล้วถ้าโน้ตไทยอ่ะ
มีครับ
อ่าโอ้โหเก่งมากเอาไปเลยสิบคะแนน
อืม เอาแล้วไอ E ก็แยกไง
อ่าแล้ว เส้นเส้นที่สองนี่เสียงอะไร
เสียงส้น
เสียงซอนอัพพีครับ
อ๋อไม่ใช่แล้ว
F
อาจารย์ไม่ให้ครับ
เอครับ
เสียงที
อ่าเสียงที
อ่า
ที สากล
บี
โอเคโอเค อ่าต่อไปเส้นสาม
เอ
เส้นสาม
เออโด
ไม่ใช่
เล
ไม่ใช่
มีใครมากกว่านี้ไหมครับ
มี
เมื่อกี้พูดไปแล้ว
ฟา
ซอน
ใช่ซอน
ซอน
โน้ตโน้ตภาษาอังกฤษ
ซอน
เออ
ภาษาอังกฤษ
ซอโซ่เหรอ
สะ
F
อาจารย์ครับ
เอ้ยนิ้ว
กีกีตาร์ตัวนี้ให้ในราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่อ่าโน้ตสากล
เอ่อ A
ซอน
B C D E F G
โอเคใช่
เอาจนได้
ต่อไปสายสี่ไล่ขึ้นมา
ทางที่ถนนตกทับเตียง
อื
เฮ้ยนี่มันสอนละเอียดไปหรือเปล่าไม่เป็นไร
ม
เพื่อความแตกต่าง
เป็นเกร็ดความรู้เป็นเกร็ดความรู้แล้วกัน
อ่า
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 เกร็ดความรู้ว่าเกร็ดขนมปังคล้ายๆกันนะครู
หนูชอบเล่นกีตาร์
ชุบแป้งทอดอะไรเงี้ย
อ่าสายสี่ครับสายสี่ครับ
ครูหนูชอบเล่นกีตาร์
ครับผม
เธอไม่ชอบเธอไม่ได้ชอบตีฉิ่งเหรอ
เรารู้ ว่าเราไม่ชอบดนตรีไทย
สายสี่รู้ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้เห็น
จริงนะ งั้นเราขอนะ
คนนี้บอกตอบมาแล้ว อะไรที่เป็นขนมอ่ะ
เล
เอาใช่เลย
เล
เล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 โน้ตสากล
เลหกบาทครูเซเว่น
ก็จะใช่เอียไม่ใช่อ่ะเลอะไร
ด
เล
ี
ดีครับโอเค
ดีครับ
ดีมาก
ดีเลยเหรอครู
ต่อไปสายห้าใกล้จะหมดละสายห้า
สายห้า
สายห้าโน้ตอะไรครับ เส้นเปล่า
ล่า
ลาใช่
นะ
อ๋อ
โน้ตสากล
เอ
A โอเคเส้นสุดท้าย สายหกจะเหมือนสายหนึ่งแต่อยู่คนละ octave
อือหือ
ออกเทปคืออะไร
Octave คืออะไรครับ
octave ก็คือระยะห่างของเสียง เหมือนโดเรมีฟาซอลลาซีโดนี่คู่แปดโอ้ถูกป่ะเนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่ง octave
โอ้เด็กเรียนเด็กเรียนโหดมากเลย
ระยะห่างของเสียงคืออะไร
อ่านี่ประมาณเส้นหนึ่งกับเส้นหกนี่ห่างประมาณสอง octave
รอบเสียง
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณนั้น
อ่า
แล้วก็อ่ะก็จบ
แล้วแล้วไอ้
อย่างอื่นล่ะครับ
ไอ้ลูกบิดลูกบิดมีไว้ทำอะไรอะคะ
ครูเหงื่อแตกทำไมครับ
ลูกบิด
วันนั้นหนูไปเล่นของพ่อสายขาดหมดเลย
มีไว้ ปรับปรับสายครับลูกบิดนี่มีปรับสาย
ลูกบิดไม่ได้เปิดประตูเหรอครับ
มันก็เปิดได้นะครับ
อะไร
เมื่อวานพูดอย่างนี้ก็
แล้วเล่นได้ยังไงแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเสียงเป็นยังไงอะ
ไปแล้วคนหนึ่งอ่ะ
เด็กกลัวแล้วเด็กกลัว
มันจะมีที่ตั้งสาย
อ๋อ
หรือไม่เราก็ไปเทียบเสียงกับถ้าจะให้ตรงก็พวกเปียโนหรือไม่ก็คีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ่าแล้วก็ประมาณนี้ก็สายสายที่อาจารย์บอกเนี่ยมันไม่ได้ตั้งอย่างนี้เสมอไปนะแล้วแต่เพลงหรือศิลปินที่เขาอาจจะตั้งแบบว่า ตามใจเขาก็มีหรือว่าเขาอยากให้ได้ sound ที่เขาต้องการเพื่อแบบ
อืม
คอร์ดเขาอาจจะจับอย่างนี้แต่เขาเขาตั้งอีกแบบนึงคอร์ดอาจจะเปลี่ยนทางนี้ไปก็ได้แต่คอร์ดเหมือนกันอะไรประมาณนี้ทำให้เรางงไปอีกก็นั่นมันเรื่องลึกก็เอาไว้ป
อ่า แต่ก็ อย่าง
สี่ ป ห้าแล้วกัน
อย่างอื่นเป็นตัวประกอบใช่ไหม
อ่า
กีตาร์จะอยู่
มาถึงกองกอง
อ่า
กองชุดภาษาอังกฤษ
ชุดไหนครู
ภาษาอังกฤษอะไรนะ
กองสุด
Drum set ครู
ยอดมาก
ดำ
Drum set ครู
ดำคิดครับ
อาจารย์ก็ไม่รู้แต่สำหรับอาจารย์ ก็อาจารย์ก็ไม่อยากมั่วนะแต่อาจารย์ว่ากองชุดเนี่ย เคยเห็นพวกวงวงที่แบบ ไปขบวนไปแถวอะไรป่ะที่เขามีกองเยอะ อะไรอย่างเงี้ย
นะ
มันมาจากเนี้ยน่ะเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นกองใหญ่ถูกป่ะ
อ๋อวงโย
ใช่แต่คือนี่แบบพวกทอมพวกอะไรพวกฉาบพวกแชร์เขาก็เอามาให้แบบ จะได้ไม่ต้องไปมีหลายคนนึกออกป่ะมันใช้มันสิ้นเปลืองคนเล่น ก็คนเดียวก็ครบชุดก็เอาเท้าเหยียบไปซะก็เหยียบกระเดื่องไปอ่ะนี่ข้างบนก็ตีนู่นตีนี่อ่ะ snare hi-hat อ่ะครบ
แล้วครูเล่นเป็นไหมอ่ะ
ก็พอได้นิดนึงง่ายๆแต่ครูไม่ค่อยถนัดครูถนัดกีตาร์
ตึก โป๊ะตึกตึก
ก็ประมาณนี้ก็ตี ก็ไม่มีอะไรมาก
หนูหนูเคยเอากระมังลงไปตีมันก็เป็นเสียงเหมือนกัน
ฮะ
ใช่ใช่
<laughs>
เอาเอากระมังลูกใหญ่มันก็ดังตุบตุบแล้วก็ เอาหม้อหม้อมาด้วย แล้วก็เอาสังกะสีมาด้วย
ไอ้ไอ้หม้อนี่
ฝาหม้อไงฝาหม้อทำเป็นไอ้นั่นนะ เออเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไร
อ้าวนักเรียน อะไรนะ
แฉ
ไอเนี้ยไอเนี้ย
แฉ
กองนี่ก็มีหลายไม้
ที่ที่มันเป็นเหมือนฝาหม้ออะฝาหม้อ
เมื่อเขาเรียกว่ามันมีแบบมีประกบด้วยฮะแฉแฉเหรอ
ที่ ที่มันดัง
อ่ามีเหยียบปล่อยโอ้โหสารพัดสนุกดนตรีเป็นวิชาที่สนุก
ง่ายมาก
นั่นเลยทำไมอาจารย์ไม่เครียดเลย
ใช่ โอ
อ่า
ครับ
เค
อาจารย์ไม่เครียดหรอกแต่ดูอาจารย์เหงื่อตกแล้วนะหนูเป็นห่วงอาจารย์นะครับ
แล้วก็ อาจารย์พูดต่อนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่า กองเนี่ย
วิชาความ
ไม้กลองก็มีหลายแบบใช่ไหมอย่างอ่าแจ๊สอะไรเป็นอะไรเงี้ย มันก็ใช้ไม้คนละแบบกันก็เหมือนวิธีการเล่นที่บอกว่าอ่ามันก็ละเอียดไป ต่อมาเป็นเบสอ่าสงสัยกันอยู่ เบสนี่เป็นเครื่องดนตรีที่แบบรูปร่างเหมือนกีตาร์ แต่ทำไมต้องมีเบส
ใช่แล้วมันก็ไม่ซ้ำกับ
เสียงต่ำ
ใช่เพราะเบสจะเล่นเสียงต่ำจะเล่นตัว root ที่เป็นคอร์ดมั่งหรือว่านอกเหนือแล้วจะคุมจังหวะ
รูท รูทคืออะไร
อ่าเดี๋ยวก็เรากองอย่างกองกองเล่นเป็นตัวคุมจังหวะปึ๊บปึ๊บ ถ้าไม่มีเบส เบสส่วนใหญ่เขาส่วนใหญ่แต่ว่าไม่ไม่ตายตัวนะครับจะเล่นตามกระเดื่อง
อืม
อย่าง โป๊ะตึกตึกตึกอ่ะเบสก็เล่นดึม ดึมดึมดึมคือให้เปลี่ยนจากตึกเป็นเสียงดึม ดึมดึมดึม
เสียงโน้ต
มันเลยเกาะกัน แต่ว่ามีความเป็นโน้ตที่สูงต่ำเมโลดี้ตามกีตาร์อีกทีหนึ่งเบสต้องเชื่อมระหว่างกลองกับกีตาร์ให้ได้
เป็น
ถึงจะแบบนั่น
เป็นนักประสานงาน
จะนักประสานงานก็คือเบสก็ถือว่าเท่ระดับหนึ่งก็รูปร่างก็อย่างนี้เลย
แล้วครูเล่นเป็นไหมอ่ะ
เหมือน ก็ก็พอได้ครับเพราะว่ามันก็มันก็เหมือนกีตาร์นะคือการตั้งสายหรืออะไรจะเหมือนกีตาร์หมดทุกอย่างแต่คือเหมือนตัดสองสายล่างของกีตาร์ออกไปและสายก็จะเป็นปรับเสียงพอใช้สายใหญ่เงี้ย octave ความต่ำของเสียงมันจะยิ่งทุ้มเพราะเขาเน้นย่านย่านต่ำเพราะมีกีตาร์ย่านสูงอยู่แล้วอาจารย์ว่าน่าจะประมาณนี้แหละ
ลึกลึกลึก
ก็ประมาณนี้
สอน
ต่อมาไม่คิดดีวะอ่ะกีตาร์ไฟฟ้านี่เลยเป็นกีตาร์ที่อาจารย์ชอบมากฮะสิบห้าทีโอ้ยอะไรติดเนี่ย
แม่ได้สองสามวิ
อ่ะโอเคกีตาร์ไฟฟ้าเคยสงสัยหรือเปล่าว่าทำไมกีตาร์โปร่งแล้วก็มีกีตาร์ไฟฟ้าอีก
สงสัยก็ได้
ใช่มันก็เล่นเหมือนกันอ่ะ
ไม่สงสัย
ไอ้นี่มา
สงสัยได้เถอะ
สงสัยก็ได้
อ่าเพราะว่าการทำงานมันต่างกันกีตาร์โปร่งที่อาจารย์บอกว่าตอนแรกที่บอกว่าเอาไว้ใช้สำหรับตีคอร์ดรองพื้นอยู่แล้วอย่างกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยเขามาเพื่อการโซโล่เล่นโน้ตที่เป็นเมโลดี้
เปิดก็ได้
เล่นท่อนโซโล่ก็ทดแทนเสียงกีตาร์โปร่งที่ไม่มีแต่ว่ากีตาร์โปร่งก็เอามาโซโล่ได้นะครับแต่เขาเขาจะใช้กีตาร์ไฟฟ้าแล้วลูกเล่นจะเยอะกว่าจะมีแบบว่าที่เหยียบอะไรอย่างนี้แบบ
ที่เหยียบเขาเรียกอะไรอ่ะ
เอฟเฟก
ภาษาอังกฤษสะกดยังไง
E F ใช่ป่ะ F E C T ป่ะไม่แน่ใจเหมือนกันอาจารย์ก็ไม่ค่อยเก่งน่าจะประมาณนั้นแล้วก็เห็นป่ะมันจะมีนี่ดูจากลักษณะแล้วตัวจะไม่ไม่โปร่งเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เสียงกังวานเราใช้ลำตัวตันจะทำจากไม้อาจจะเป็นไม้เมเปิลไม้มะฮอกกานีอะไรก็ว่าไป
ไม้หน้าสามนี่ทำได้ไหมครู
ไม้หน้าสามก็จะเฮ้ยก็ไม่อาจารย์ก็ไม่รู้นะแล้วก็กีตาร์ก็จะมีหลายทรงเยอะก็เดี๋ยวอาจารย์ก็ยกตัวอย่างยี่ห้อ
มีทรงอะไรบ้างอะครู
ทรงนี้มานี่อ่ะหลักๆก็ Strat Tele เออ Telecaster
ไอ ไอแล้วไอทรงทรง
ใช่ไหมครับ
Les Paul
โมฮอคทรง
จะมาทรงผมแล้วมั้ง
ตอนนี้ตอนนี้เข้าเริ่มเข้าเลยใช่ไหมครับ
ทรงผมเหรอ
เออ Flying V อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็เนี่ยนี่มันจะมีที่รับรับสัญญาณกีตาร์เหมือนไมค์ก็เขาเรียกว่า pick up
เริ่มเข้าเนื้อแล้วใช่ไหม
อ่า pick up แล้วก็จะมี bridge คันโยกแล้วรูที่เสียบแล้วก็ประมาณนั้นอ่า ก็ คันโยกก็อย่างที่เหมือนเคยได้ยินกับเรียนอาจารย์ก็ทำให้ถ้าเราดึงขึ้นเสียงก็จะสูงขึ้นกดลงเสียงก็ต่ำลงถ้าเรา
อ่า
ขึ้นลงขึ้นลงเสียงก็จะสั่นขึ้นสั่นลง ก็ประมาณนั้น ภาษาอังกฤษเรียก rubato น่าใช่
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรนะ
อะไร vibrato vibrato อะไรเนี่ยเอาดิจารย์จะให้ฟังเสียง ของ เครื่องดนตรี ที่อาจารย์ไอ้นี่มาอ่า เอาไปเอาไปดูเอาไปดูกันก่อน
เสียงลำโพงก็ได้
จานขอผัดเผ็ดด้วยเลย
เสียงลำโพงก็ได้
เอาไปได้โอเคได้ไม่ไม่เป็นไรอ่า เกียรติแล้ว
เคสไอโฟนจานสวยจังเลย
ครูชอบฟังแนวไหนอะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็ฟังไปเรื่อยๆครับ แต่ว่า
ลูกทุ่งได้ไหม
เออ
แต่หนูเคยเห็นอาจารย์เล่นกีตาร์อยู่นะ
อุ้ยตอนนี้ได้ครับ
จานครับขอชุดครอบครัวหนึ่งที่ครับ
ครอบครัวคือ
ทำไมนายฟังอะไรมั่วซั่วนายเล่นอะไรไม่ปรึกษาเพื่อนเลยอะ
ไม่ใช่
อ่าอย่างนี่เป็น อ่ะให้นักเรียนลองทายว่านี่คือเสียงกีตาร์อะไร
กีตาร์โปร่ง
อ่าจะมีสองตัวไอตัวเล่น
ตัวหนึ่งตีคอร์ดตัวหนึ่งเล่นเมโลดี้
ใช่อันนี้จะเป็นสำเนียงแบบ สไตล์แจ๊ส อ่าประมาณนั้น
จะแบบประมาณว่าแต่จะเจ้าเจ้า
เคสฝั่งยุโรปครับ
ไปนานๆไหม
อยากฟังเพลงกินตับ
ไปนาน
ตับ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 
ลมพัดตึงตึงมีไหมครู
อ่าลองลองฟังเพลงนี้ ให้ทายว่าเป็นเสียงกีตาร์อะไร
จานต้องไปอยู่กับจานเต้ยครับเพลงนี้รุ่นนี้
กีตาร์โปร่ง
มันจะเล่นกับไวโอลินอ่ะแต่ว่ามีเสียงกีตาร์ด้วยลองฟัง
มาเล่นล้อกันครูเป็น duo duo band
เขาเรียกอะไรนะฟิตทะลังไม่รู้ฟิตทะลิงเหรอ
featuring featuring อะไร featuring
นี่ กีตาร์อะไร
กีตาร์โปร่ง
ๆเบนโจครับอาจารย์
เป็นเออมันไม่มีอันนี้นี่หว่าไม่น่าสอนเลย
กีตาร์โปร่งครับครู
เป็นไฟฟ้าโป่งอ่ะเป็นกีตาร์แจ๊สอะไรวันเนี้ยที่ลำตัว
อ๋อ ของกิฟสันครับ
ขุด อ่ะประมาณใช่เลยครับ อ่ะพอดีกว่าเดี๋ยวอาจารย์หาที่มันเป็นกีตาร์ พวกที่ที่อาจารย์สอนว่าอ่ะอ่ะเพลงนี้
กีตาร์ไฟฟ้า
โอ้ยากจัง
อ่า มันก็เนี่ยเป็นเมโลดี้เล่น
กูหนูอยากเล่นได้มั่งจัง
ครูครับ เหงื่อครูเยอะจังนะครับแถวๆนั้น
แดดร้อนเลย
แดดร้อนนะครับครู
อาทิตย์หน้าครูมาเล่นให้ฟังเลยได้ไหมคะ ครูครูไม่ได้ฟัง
จานเต้นโชว์
กูอยากฟังเสียงเบสอ่ะ
อ่าฟังเสียงเบสโอเค
เอาโซโล่เก่งๆเลย
อ่ะอาจารย์ให้ฟังเพลงหนึ่งเป็นของสำเนียงกีตาร์ สำเนียงกีตาร์อย่างเดียว ให้ฟังว่ามีสไตล์ไหนบ้างแล้ว เป็นอะไรยังไง ฟังให้ดีนะครับ เราจะได้ยินถึงแบบสำเนียงกีตาร์ที่ เล่นออกมาแล้วแบบ
เสียงกลอง
ที่มีตั้งแต่กีตาร์โปร่งกีตาร์ทุกทุกอย่าง แล้วว่าเทคนิคที่เขาเล่นออกมาว่าเสียงเป็นยังไง
จานเปิดทีวีไดเรกนะครับ
มาแล้วโอเคตั้งใจฟัง
ทีวีไดเรกนะครับ
Enjoy
อุ้ยนี่กีตาร์โปร่ง
กีตาร์ไฟครับ
นี่เล่นเล่นแบบคอร์ด จะเป็นกลุ่มคอร์ด
อืม
แล้วก็จับคอร์ดแต่เล่นเป็นเกา ก็ เป็นกีตาร์โปร่งเหมือนกัน อ่าให้ลองฟังฟังเพราะเดี๋ยว อ่ะลองฟังไปเรื่อยเดี๋ยวจะเริ่มหายง่วง เพราะว่าเพลงจะเดินไปเรื่อยๆ จะเป็น
เหมือนเหมือนที่เขาเราต้องเดินไปข้างหน้าหรือเปล่า
อ่าใช่ อ่ะสับคอร์ด strum
อ่า
อันนี้มันมีเสียงกลองด้วยนี่
อ่าใช่มีเสียงกลองด้วย แล้วก็เป็นกีตาร์ไฟฟ้าแบบ sustain ยาวๆ
ชัดเจนคืออะไรครับ
sustain คือความยาวของเสียง
อ่า
ปล่อย อะไรอย่างเงี้ยอืม
นี่เราเรียนกันวันแรกใช่ไหมครับ
อ่าอยากให้ฟังฟังเล่นเพราะอาจารย์จะชอบมาก
อ่า
ครับอาจารย์
อ่าต่อไป เป็นออกบูบู สำเนียงเป็น
บลูนี่คืออะไรครับบลู
บลูก็
สีฟ้า
มาจากคนผิวดำถ้าอาจารย์จะไม่ผิด
บลูเอาความหมายครับ
อาบูไม่ได้สีฟ้าเหรอครู
มันเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเรื่อยไหม
อ่า
อ่านี่คือคนที่ชื่อ บี บี King นี่ก็จะเปลี่ยนเลย
บีบีคิงคล้ายๆเบอร์เกอร์คิงไหมครู
เนี่ยสำเนียงจะเปลี่ยนไปเรื่อยตามเรื่อง
อ่า
นี่เขาจะเก่งดันสาย
ดันสายคืออะไรอ่ะ
ดันสายคือกีตาร์ดันสายเสียงจะสูงขึ้น ประมาณนั้นแหละละเอียด
ช่วงนี้คือช่วงรายการกีตาร์ทอล์กนะครับ
อ่าเปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน อ่าแล้วเสียงกีตาร์จะเปลี่ยนหมดเลย อันนี้ใช้นิ้วเล่น เป็น arpeggio หนึ่งสองห้าหนึ่งสอง อ่ะเนี่ย
ทำไมครูเก่งจัง
คันที่คันที่
อุ้ยอยากเล่นเลยอ่ะ
คันที่ไหนอะครู
กันที่ครับ
คันที่ตูด
tapping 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 มีจิ้มได้ด้วย แล้วก็มุดสายอุด อ่าแล้วอันสุดท้ายเป็น sweep picking arpeggio อ่ะ
ปัญหา คนนี้ใครครับคนนี้ใคร
อิงวี่มอสตีน
อ่า ป๊อปเดอะซันไหมครับ
อันนี้ speed picking
ดักเกีย
ลองดูไปเรื่อยเดี๋ยวจะเจอแบบพวกที่ที่เมื่อกี้นักเรียนถามว่ามีเอฟเฟกต์ที่เหยียบอ่ะ
เกียร์คือรัก
อันนี้จะเก่งจาก pick ก็คือดีดไปแล้ว
ไว้เกียร์
ดีดเฉือน
ไว้เก้า
นี่เหยียบ จะเก่งเทคนิคพวกใช้เอฟเฟกต์เก่ง ทอมโมเรโล
ทำไมอาจารย์รู้จักคนเยอะจัง
ก็ก็อาจารย์ศึกษา
ครูอาจารย์นี่เข้าถึงครับ
เพื่อนเพื่อนอาจารย์อาจารย์รู้จัก
อันนี้ทำไมอัน
ไอ้
เพื่อน
นี้หัวฟ้ามันนี่เอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย
อ่านี่นี่เป็นโจซาติ
วดมวดม
อ๋อ
นี่
ที่ก็เรียกโจซัสเทน
ไปแล้ว ปิดแล้ว
อ่านี่ติดไวเนี่ยที่บอกใช้คันโยกเก่งอ่ะ
อื
ในในชี้คันโยกให้นักเรียนดูหน่อย
ม
เนี่ยคันโยก
จ้ะ อ่า
อาจจะแตะ harmonic ไปแล้วดึง
อ่านึกว่าบอกครับ
แล้วก็หลุดใช่ไหม
อ๋อ
แล้วสายมันไม่ขาดเหรอ
ก็ ขาดต้องดึงก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันก็แล้วแต่จะดึงอ่ะประมาณนี้
พอประมาณ
อ่ะ
อาจารย์ครับนักเรียนหญิงของเรานอนนะอาจารย์
ก็เสียงเบสเสียงเสียงเสียงกลองเสียงอะไรนี้ก็น่าจะรู้พอรู้กันนะ อ่าคราวนี้อาจารย์ก็จะมา ถามนักเรียนกันดีกว่าว่านักเรียนที่อาจารย์อธิบายให้ฟังเนี่ย นักเรียนเริ่มมีความ เหมือนอาจารย์ว่าแบบเริ่มข้างข้างเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยเริ่มชอบดนตรีบ้างเปล่า
หนูชอบ
อ่าชอบชอบอะไรอ่ะเดี๋ยวถามถามทีละคนเลยอ่ะชอบอะไร
หนูชอบกลอง
เพราะ เราคนเราทุกอย่างต้องมีเหตุผล
มันตื่นเต้นดี
ทำไมตื่นเต้นยังไง
มันดังตึงโป๊ะตึกตึกโป๊ะโป๊ะโป๊ะตึกอะไรแบบนี้ มันให้จังหวะสนุกสนาน
อ่า
ชอบกีตาร์
อ่าครับ
เพราะว่า จะได้เล่นคู่กับร้องเพลงเพราะหนูชอบร้องเพลง
อืมนั่นเป็นความคิดที่ดี
หนูอยากฟังเขาร้องเพลงปะล่ะ
อ่ะอยากฟัง
เอาเอาไว้อาทิตย์หน้าดีกว่าครู
เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ค่อยให้เดี๋ยวอาจารย์ต้องถามเพื่อนต่อก่อนนะอ่ะชอบชอบอะไรเนี่ยตีอ่ะที่อาจารย์อธิบายมาว่าเล่นอะไรยังไงเทคนิค
ชอบชอบทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่าง
อืม
ฟิวชั่นภาษาอ่ะ
ชอบเบสครับ
ชอบเบสโอเคครับก็
ดูเสียงเขาก่อนสิคุณครู
เดี๋ยวเชิญชื่อหนูชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบุญตัน
บุญบุญตันออกมาร้องเพลงเอาเพลงอะไรดี
ก่อนโดดคลาสใช่ไหมครับ
ไอดีมอดีมครับ
ว้า
เพลงอะไรครับเพลงหนึ่งแบบให้เพื่อนได้แบบ
One Day More ก็ได้ครับ
นั่นหน่อยเพราะเดี๋ยวอาจารย์ก็สอนเรียบร้อยแล้ว
วันมอไนท์ก็ได้
อ่ะเราออกออกมาร้อง
ให้ให้ให้เพื่อนไปเต้นด้วยได้ไหม
Fly Me to the Moon
<laughs> แล้วแต่เอาหนูออกมาก่อนนะโอเค
ให้เพื่อนไปเต้นด้วย
เพลงช้างช้างช้าง
เอาชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
บุญทิ้งชื่อบุญทิ้ง
จาน
ชื่อบุญทิ้ง
จานทำแบบนี้เหมือนจาน
บุญทิ้งออกมากับบุญตันเลยอีกคนนึงนักร้องอีกคนนึงแดนเซอร์ อาจจะทำท่าเล่นกีตาร์ด้วยก็ได้เล่นเบสเล่นกลองอะไรก็ได้เพราะว่า
อืม ดีแล้วครับจาน
อายเขา
จาน
เหรอไม่เอาเหรอ
อายเขาไป
ออกมาออกมา
บุญทิ้งบุญตัน
ถ้าถ้าจานให้มาคนเดียวเนี่ยล่อเป้าเลยนะจาน
เอาเพลงอะไรดี เอาเพลงอะไรดีเพื่อน
ให้ต้านำ
สามสิบดินเขียว
ให้ให้ให้บุญทิ้งลำได้ไหม
เพลงเพลงดึกแล้วก็ได้
ๆทำอะไรอ่ะ
ให้งามแสงเดือน
งามแสงเดือน
มีมาดังอะไรลำไทยตอนนี้
เราเรียนดนตรีสากลเราไม่ได้เรียนนาฏศิลป์ซะหน่อย
Fly Me to the Moon ครับ
เราไม่เป็นน่ะ
เพลงนี้ก็ได้เมื่อเช้ามีอาจารย์สอนน่ะลำเกี่ยวข้าวอ่ะอยากฟัง
One Day More ก็ได้ครับ มึงร้องมึงท่องจบยัง
ครูฟังเพลงอะไรอ่ะ
เอาเพลง
กูยังไม่จบเลย
เอาไป
เจ้า
เออ
ไก่ย่าง
แน่
อยากได้อยากได้เพลงนี้อาจารย์มีเพลงเพลงหนึ่งอาจารย์ชอบอยู่อาจารย์ชื่อเพลงความทรงจำนะ
มันหลับทั้งคาบเลย สีชมพู
โห
เวลาแห่งความทรงจำ
อ๋อ
อ้าวโอเค วัน
ไก่ย่างนะ
เอา เพลงไก่ย่าง
เอาไก่ย่างอะไรไม่ได้นะ
สามสี่เพื่อนๆช่วยตบมือหน่อยดิ ไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
เสียบตูด เสียบตูดขวา
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบมันจะโดนไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ครูขาอันนี้ไก่ย่างหรือหนูหรือบ้องตันเองนะครู
ขอบคุณค่ะ
โอเค
หนูนาย่าง
สรุปเลย
นี่ก็จะหมดชั่วโมงแล้วอาจารย์ก็จะมาสรุปให้ฟัง
ว่า
อาจารย์ก็มาสรุป
อ่า
ว่าได้อะไร
ก็ ลักษณะของเครื่องดนตรีและเสียงดนตรีก็อย่างที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังไปแล้ว เราเข้าใจกันมีอะไรสงสัยหรือเปล่าอ่ะเอางี้ดีกว่าถามง่ายๆเลยมีอะไรสงสัยหรือข้องใจ
อ้าวแล้วกลองมันจะเล่นกับเขายังไงอะเสียงอะ
ก็ยังไงครับ
เวลาเหมือนกีตาร์ก็มีโน้ตมีอะไรของเขาอะแล้วกลองมันจะมีโน้ตของมันไหมอะ
อืม มันมีนะแต่แบบมันไม่ได้ไม่ได้เป็นเมโลดี้นะ
อ๋อ
มันเป็นโน้ตแบบพวก การตีจังหวะอะไรของเขาประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ
มันไม่มีเมโลดี้หรือเปล่าแต่ทอมมันก็เป็นตุ่มตุ้มตุ่มตุ้มก็ไปแกะดูได้ได้นะถ้าเอาจริงๆได้นะ ก็ประมาณนั้นมี สงสัยอะไรไหม ถามได้ถามได้ถามได้ตอบได้หมดทุกอย่าง
อยากเล่นกีตาร์
ยกเว้นฟิวเจอร์บอร์ดทำไมเป็นสีดำก็ไม่รู้ อยากเล่นกีตาร์ ฝึกเลยครับ
ใครสอนไม่มีคนสอน
กีตาร์สนิมขึ้นได้ไหมครับ
สายมันนะครับ
อ๋อสนิมขึ้นได้เวลาเล่นกีตาร์
แล้วทำยังไงครับ
ก็เราเล่นเสร็จเราก็เอาผ้าเช็ด
ถ้าจะชุบน้ำยาชุบอะไรครับ
ก็อาจจะชุบน้ำมันอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เอาผ้าเปล่าเช็ด
ครูครับผม
น้ำมันพืชอะนะ
ผมว่าชุบน้ำมันไม่อร่อยชุบแป้งแล้วก็ทอดดีกว่าครับครู
เออก็น่ากินนะเออไม่ใช่แล้ว
มันเป็นทั้ง มันเป็นได้ทั้งกีตาร์โปร่งกับกีตาร์ไฟฟ้าเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับแต่ว่ากีตาร์คลาสสิก สายเอ็นมันก็สนิมก็ไม่ไม่ขึ้นนะ
แต่ว่าต้องเช็ดเหมือนกันใช่ไหม
ก็ต้องเช็ดก็เรารักกีตาร์เราก็ต้องทำความสะอาดกีตาร์
นักเรียนคนนี้มาจากไหนครับ
เออเรารักแฟนเราก็ต้องดูแลแฟนไง
อ่าใช่
ยิ่งอาบแดดยิ่งดีไหม
อาจารย์จะสอนนอกเรื่องหน่อยละกันว่า
แล้วเธอดูแลแล้วเธอดูแลแฟนดีแล้วเหรอ
เราไม่มีแฟน
สาบาน
เราสาบาน
ต่อหน้าไฟ
ไม่เอา
พูดถึงเรื่องลักษณะ แล้วก็เสียงจะเห็นได้ว่า บางครั้งเราอย่าไปมองอะไรที่ภายนอก จะเปรียบเทียบเหมือนพวกเครื่องดนตรีอย่างเงี้ยว่าอ่ะบางคนอาจคิดว่าทำไมกีตาร์โปร่งสวยกีตาร์ไฟฟ้าอาจจะสวยกว่ากีตาร์โปร่งทำไมเสียงอาจจะไม่เพราะเท่ากีตาร์โปร่งกีตาร์โปร่งกีตาร์โปร่งทำไมดูไม่สวยทำไมเสียงเพราะอะไรอย่างนี้คือเราไม่มีทางรู้ว่าสิ่งนั้นเสียงกับรูปลักษณะมันจะไม่เหมือนกันประมาณนั้นคนก็เหมือนกันนักเรียนก็อย่ามองคนที่ภายนอกว่าลักษณะเขาข้างนอกเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เขาอาจจะแบบไว้หนวดไว้เคราตัวดำ
เหมือนคุณครูเลย
ใส่ชุดไม่สะอาดแต่บางทีข้างในเขาอาจจะเป็นคนที่มีจิตใจดีก็ได้
เอ๊ะ ตามปัจจราพามเหรอ
บางคนข้างนอกดูดีอาจจะเป็นโจรก็ได้อะไรอย่างนี้อาจารย์ก็แบบไม่ได้อยากให้มองคนที่ภายนอกก็อาจารย์ก็วันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
สาธุ
อ่าก็ไม่มีอะไรแล้วก็อ่าโอเค
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ไปเฮ้ยเยี่ยม